มันเล่นยังไงนะดูดู
ไม่รู้
ไม่รู้เนี่ยเรามาลองดูเนี่ย อ่ะไปเริ่ม
อ่ะเริ่ม อุ้ยตื่นเต้น
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
เริ่มเรื่องราว
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เรื่องราวมันให้เราเขียนเรื่องราว
เขียนตามมันเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
อ่ะ เหี้ยเกมเรียอะไรวะเนี่ย
แต่
เริ่ม
อีหยัง อีหยังวะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ดิวไม่รู้
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้เหรอ
คืออะไรวะ
เสียงโทรศัพท์ใครอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องรอดูรอดูตอนเวลา
เออ เยี
อ่า
ฮะ
่ยอะไรเนี่ย
ให้ให้วาดรูปเหรอ
เออให้วาดรูปในสิ่งที่เราได้ตรงกลางอ่ะ
อีเหี้ยเอ้ย
ว่าไงเนี่ยโอ้โหไม่เหมือนหมา
อีอะไรมึงให้กูวาดอะไรก็คำศัพท์นี้เนี่ย
ตอนให้วาดแต่ละคนที่แต่ละคนเขียนลงไปแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ ผมผมไม่ได้อ่าน
เดี๋ยวอะไรวะ
ตรงกลางจอมันจะบอกอยู่ตรงกลางจอเลย
จะวาด
เอาเดียวจะบอกข้างบนน่ะ
ข้างบนกับกลางจอ
เดี๋ยว
เหี้ยวาดอะไรวะ
เอาแล้ว
ใครมัน ใครมันพิมพ์อันนี้มาแล้ว
สกูบิดูบิดู
วาดจากไงวะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
อืม เอ้ยอืม
อ่ะแค่นี้พอ
โอ้ยมันหมุนป่ะมันหมุนไม่ใช่มัน
อืม
จำไม่ได้
ตรงกลาง ตรงกลางจอตรงกลางจอจะบอกว่าเราได้อะไรให้เราวาดรูป
ไม่ดูผมกดมาเลย
ไม่ไม่ไม่ ดูได้ไงว่าเหลือกี่คนอ่ะ
อะไรวะ
นั่นไงทางซ้ายอ่ะ
ข้างล่าง
ทางซ้ายอ่ะ
ล่าง
อ๋อ
หมดเวลาแล้ว
เวลาใกล้หมด
อ๋อนี่คือเสียงหมดเวลาเหรอนึกว่าเสียงโทรศัพท์
ใกล้ใกล้ใกล้เวลาใกล้หมด
มันบอกให้ผมวาดนี่คือไอ้ที่มันอันนี้เหรออ้าวได้เวลาวาดภาพแล้วแล้วมันเป็นชื่ออย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่
ฝ่ายแล้วกูวาดผิดตัว
ตอนนี้ถึงตาคุณ
ถึงตา
คือ
อธิบายฉากนี้
เพื่ออะไรเนี่ย
เออเอี้ยอะไรวะ
คือ อันนี้คือมีคนบ้านมาใช่ไหม
เออ
แล้วให้ทีมว่ามันคืออะไรใช่ไหม
หนักเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
What the
ใครได้ของโฟนอ่ะ
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้หนูตอบแล้ว
กูว่า พี่เดาพี่เดาว่าได้ของหมวยอ่ะไม่รู้อ่ะ
อันนี้อะไรวะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูเขียนไปเลยแม่ง
อะไรอะงงก็จะหมดเวลาแล้วเหรอ
หมดแล้วตอบแล้วกัน
ไม่มันวาดยังไงวะ
เฮียอะไรเนี่ย
อ้าวได้เวลาวาดภาพ
ของ ใครใครใครได้ของหมวยคือบอกเลยว่าอย่างเหี้ย
ไม่ใช่ของหมวยใช่ไหมโอเคของใครก็ไม่รู้
วาดแบบปัญหาชาวไปเลย
อ๋อโอเค
<chuckles> จะไปตรงตัวอะไรมันเยอะมากมาย <chuckles>
อ่าอ่า
อันนี้มันมีมันเป็นของคนจริงๆเหรอ
ใช่ก็อีจะมาจากพวกเราเนี่ยแหละแล้วก็สลับกัน
โอ้โฮ
มันคืออะไร
แมว แมวตาโคตรง่วง
อืม
เมื่อกี้อะเนาะ
เออเมื่อกี้น่าจะถูก
อ่ะ
ใช่ไหมดิว ทำไมของดิวดูดู
ใครได้ของกูนะไอ้เหี้ย
ใครจะตอบถูกวะอีเวน โอ้โห
อี อะไร
อะไรวะนี่
เนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยดิวดิวว่าดิววาดได้ดีนะเอาตรงๆแต่ทำไมทุกคนถึงวาดอะไรมาให้ดิวเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้ว
ตัวเหี้ยอะไรวะ
เกมเนี้ย
<chuckles>
เกมเนี้ยแม่งต้องการจะให้แกล้งกันแน่เลยต้องการให้วาดเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
แล้วคือจะบอกว่าใน ในไลฟ์ ในไลฟ์ของดิวเนี่ย
เออไม่ทันตอบอ่
ดันเข้าใจด้วยนะ
เออ
ะ ดิวไม่ทันตอบ
อ่ะ ตั้งค่าอัลบั้มโหมดการแสดงเสียงภาคปิด การไหลการจัดแสงอ่ะเริ่มเคลียร์
ไม่อันนี้คืออะไรแล้วมันไม่บอกเหรอแล้วมันไม่มีคะแนนอะไรให้เหรอ
ไม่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 อันเนี้ย
อ๋อให้เราถ่ายรูปแล้ว
อันเนี้ย ใช่อันเนี้ยมันน่าจะให้เราไมทายแล้วมั้งอัลบั้ม แมง
แมง
แมงอะไรวะ อ๋อแมง แล้วก็ว่าเป็นแบบนี้ก็ใช่ไหม อีดิว แมวแมว
อะไรอะไม่เข้าใจอ่ะก็เดี๋ยวตอบ
แล้ว
เดี๋ยว
ไม่ เมื่อกี้มันคือเอาที่เล่นกันเมื่อกี้
ไอ้นี่มันคือเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้หนักเลย
เออมันคือ มันคือเอาที่ มันคือเอาที่เล่นกันเมื่อกี้มาโชว์
แมวน้ำ
เล่นกันอ่ะ เออ
นี่ปลาโลมา
ปลาโล
เออโลวา
<laughs>
โอ้
อ๋อ
โลวาน้ำ
ก็มันมีน้ำอ่ะ
เราแมว
เหี้ย
รู้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวไอ้ต้องเจอของที่ดิวพิมพ์แน่เลยเดี๋ยวค่อยดูของที่ดิวพิมพ์
มันไม่มีมันไม่มีใครเจอ
นี่นะ
หน้าหมา
หน้าหมา
นี่ไงหน้าหมา
ไม่อย่างรอบ
น้องหมาน่ารัก
อ๋อมันเล่นอย่างนี้
<chuckles>
เนี่ยอันเนี้ยคืออะไรเนี่ยกูไม่รู้
น้องหมาน่ารัก <chuckles>
ไอ้เหี้ยโคตรจี้เลย
ว่างเปล่า
คือพิมพ์พิมพ์ไม่ไม่รู้จะพิมพ์อะไรใช่ไหมเหมือนพี่เลยอะ
แล้วกูพิมพ์อะไรไปวะ
ช่างตัดผมช่างตัดผมตัดกุญแจแบบของใส่อยู่
ไม่รู้หนูก็พิมพ์ตามมันน่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หนูก็พิมพ์ตามมันน่ะ
ยิ้ม <chuckles>
อันนี้คือยิ้มตามเหรอ
ยิ้ม
กู
ไอ้เหี้ยผมบอกว่าให้กูสายเขียนว่ายืมแล้วก็มีเหรียญสิบ
ก็พิมพ์มาเหรียญแต่มันไม่ทัน
ยังปั่นใช่มันปั่นมาก
คือคิดรูปนี้นานมากอันเนี้ย
พี่ไม่เก็ตเลยโอ้
แล้วมึงเขียนอะไรไปก็ไม่รู้อ่ะ
ก็มันเขียนว่ายีอะไรก็ดูดูอะไรก็
โอ้ยมันปั่นมากไม่ไหวแล้วมัน
อะไรคือยืมตังค์วะเนี่ย <chuckles>
คนเขียนอะไรไปวะไอ้เหี้ยโคตรปั่นอ่ะ
ยืมตังค์อ่ะ
โอ้ย
ว่าจะไม่ออกว่าจะไม่ออก
ใจเย็นใจเย็นนะ
หายใจไม่ออกแล้ว
มันหมดแล้วนี่
คือเข้า
อัลบั้มของแซ่บนะ
ใจเข้าใจเกมแล้วมันมันไม่ต้องการคะแนนเว้ยมันต้องการความฮา
มีความสุขจัง
มีความสุขจัง
อืม
ตุ๊กตาเนี่ยใครพิมพ์มาตุ๊กตาหีม
หิมะ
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 คือเห็นเห็นกับดิวแล้วงงอ่ะตุ๊กตาหิมะคืออะไรวะ
หิมะ
จบถามมาตั้งแต่
หรือว่ามันเป็นตุ๊กตาแบบใหม่หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย